นี้พบกับช่อง YouTube sp อะไหล่แต่งครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นชุดกดโซ่ราวลิ้นแบบสะพานนะครับ ใส่รุ่นเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ วันนี้นะครับ สินค้าที่เราจะเปลี่ยนรีวิวให้ดูเลยนะครับ จะมีโซ่ซับเสียงนะครับ พร้อมกับสะพานโซ่นะครับ สำหรับแปลงใส่เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ อันดับแรกก่อนเลยครับ รื้อฝาข้างครับ นะครับ เมื่อเราคลายน็อต ทั้งหมดของฝาครอบจานไฟเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ออกแล้วนะครับ ทำการถอดฝาออกมาครับ แล้วเราก็จะพบ ล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับ ของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ทำการถอด น็อต ล้อแม่เหล็กจานไฟออกนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ สำหรับ ดูดจานไฟออกมาครับ เมื่อเราทำการ ใช้ตัวดูดจานไฟออกมาแล้วนะครับ เมื่อเราดูดจานไฟออกมาแล้ว ภายในเราจะพบ ชุดกดโซ่ราวลิ้นนะครับ แบบลูกกลิ้งนะครับ พร้อมโซ่นะครับ ตัวนี้จะเป็น ลูกกลิ้งกดโซ่นะครับ ส่วนตัวล่างนะครับ จะเป็น เฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ในเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ซึ่งตัวที่เราจะเปลี่ยนกันคือตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวกดนะครับ จะมี น็อตเบอร์สิบสองตัวนี้นะครับ ล็อกไว้อยู่นะครับ ทำการ คลายน็อต เบอร์สิบสองตัวนี้ออกมานะครับ ทำการคลายน็อตออกมาครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ ซึ่ง พอเราถอดออกมาแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ชุดกดโซ่ราวลิ้นแบบลูกกลิ้งนะครับ ซึ่งเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ไปใส่แบบ สะพานนะครับ เพื่อลดเสียง รบกวนนะครับของโซ่ราวลิ้นนะครับ อันดับต่อไปครับ ทำการคลายฝาครอบ วาล์ว ออกนะครับ ครับ อันดับต่อไปพอเราคลายน็อตฝาครอบออกมาครับ ถอดโอลิงฝาวาล์วออกนะครับ แล้วเราจะพบกับ เฟืองครับ เฟืองราวลิ้นครับ หน้าตาจะประมาณนี้ครับ ซึ่งจะมี mark ตั้งวาล์วอยู่แล้วนะครับ เวลารื้อเวลาประกอบอะไรก็ ดู mark ให้ตรงก่อนนะครับ จะได้ทำงานง่ายนะครับ อันดับต่อไปครับ คลายน็อตเบอร์สิบสองครับ ที่อยู่กับ เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ เมื่อเราทำการคลายน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับนำเฟืองโซ่ราวลิ้นออกมาครับ แล้วก็ ตัวนี้จะมีน็อตเบอร์สิบอยู่หนึ่งตัวนะครับ เป็นน็อตลูกกลิ้งเสื้อนะครับ ทำการคลายน็อตออกมาครับ แล้วก็ ด้านในนะครับจะมีลูกกลิ้ง โซ่ราวลิ้นอยู่นะครับ ลูกกลิ้งโซ่ราวลิ้นก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งพอเราใช้เป็นชุดสะพานแล้วเราจะไม่ต้องใช้ตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะนำออกไปนะครับ ครับเมื่อเราคลายน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับไปอันดับต่อไปนะครับ นำโซ่ราวลิ้นเก่า ออกมานะครับ โซ่ราวลิ้นเก่าก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ลำดับต่อไปครับ โซ่นี้จะเป็นโซ่ซับเสียงนะครับ ซึ่งหน้าตาจะไม่เหมือนกับโซ่เส้นที่แล้วนะครับ จะช่วยลดเสียงนะครับ การทำงานของเครื่องยนต์ก็จะเงียบลงนะครับ ทำการใส่โซ่ราวลิ้นเข้าไปครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็ทำการใส่โซ่ราวลิ้นเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการใส่เฟือง ด้านหน้านะครับ แล้วก็ ทำการ ดู mark นะครับ ซึ่งเราจะใส่โซ่ราวลิ้นไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะใส่สะพานโซ่กดนะสะพานกดโซ่นะครับ โอเคครับลำดับต่อไปครับทำการใส่ ชุดสะพานกดโซ่ลงไปครับ เมื่อเราทำการใส่ชุดสะพานเข้าไปแล้วนะครับ ในตัวชุด สะพานกดโซ่นะครับ ซึ่งจะมีของเก่าจะมีบูท หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตเบอร์สิบสองนะครับ ซึ่งเป็นตัวบังคับให้ ล็อกไว้นะครับ ทำการใส่บูทเข้าไปก่อนครับ อันดับต่อไปก็ทำการใส่น็อตครับ ทำการไขน็อตเบอร์สิบสองให้แน่นครับ แล้วทำการเช็คชุดสะพานกดโซ่ดีดูครับว่ามันสามารถขยับให้ตัวได้ ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามีอาการฝืดหรือขยับไม่ได้นะครับ แสดงว่า เมื่อเราทำการใส่ชุดกดโซ่ราวลิ้นแบบสะพานเรียบร้อยแล้วนะครับนำล้อแม่เหล็กจานไฟครับมาประกอบครับ ลำดับต่อไปครับ ตั้ง mark จานไฟให้ตรงนะครับ เพื่อเราจะใส่เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถดู mark ได้จากตัวเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ซึ่ง ที่ แข้งนะครับจะมีสัญลักษณ์นะครับ พร้อมกับที่แม่เหล็กจานไฟนะครับ จะมีสัญลักษณ์ให้ใส่ให้ตรงกันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ดูจากฝาครอบด้านนอกสีดำนะครับ เราสามารถดูได้จากตรงตำแหน่งนี้ได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วถ้าเราแล้วเราทำการ ใส่ mark นะครับ ซึ่ง mark เวฟร้อยสิบจะเป็นแนวตรงกับขนานกับฝาสูบนะครับ ซึ่งจะมี mark ให้ดูอยู่แล้วนะครับ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เมื่อเราทำการ ตั้ง mark ได้ตรงแล้วนะครับ ก็ทำการ ยึดน็อตนะครับ เข้าไปนะครับ ทำการขันน็อตจานไฟให้แน่นนะครับ แล้วก็ลำดับต่อมานะครับ เราก็จะมาไข น็อตเบอร์สิบสองนะครับ ที่เฟืองราวลิ้นนะครับ ทำการไขให้แน่นครับ ลำดับต่อมาครับนำน็อต ที่เป็นหัวเบอร์สิบนะครับ ที่อยู่ข้างเสื้อนะครับ เมื่อเราทำการไขน็อต เบอร์สิบตัวนี้ให้แน่นแล้วนะครับ ต่อไปเราทำการตั้งวาล์วครับ เพราะเราตั้ง mark ไว้ตรงแล้วนะครับ ซึ่งในเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ จะ มีขนาดความห่างของวาล์วอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มิลลิเมตร นะครับ จะเป็นเบอร์ feeler เบอร์นี้นะครับ ทั้ง ไอ ดี และ ไอ เสียนะครับทำการตั้งวาล์วใหม่นะครับ ลำดับต่อไปครับทำการ ใส่ฝาครอบฝาวาล์วลงไปนะครับ อันดับต่อไปครับเมื่อเราใส่ฝาครอบฝาวาล์วด้านหน้าเรียบร้อยนะครับทำการ ใส่ฝาครอบ จานไฟลงไปนะครับ เมื่อเราทำการใส่ฝาครอบจานไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการขันน็อตจานไฟนะครับ ให้แน่นนะครับ แล้วก็ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปใหม่นะครับเพื่อความสะอาด และ ถนอมเครื่องยนต์ให้อายุการใช้งานของเครื่องยนต์ยาวนานมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ติดเครื่องให้ฟังนะครับว่า เสียงเครื่องเป็นยังไงนะครับเมื่อทำการติดตั้งไปแล้วนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เงียบมากเลยนะครับ ชุดนี้นะครับสามารถใช้ทดแทนของเดิมได้เลยนะครับอายุการใช้งาน ยาวนานขึ้นนะครับ เป็นประโยชน์และมีสาระสำหรับคนดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube sp อะไหล่แต่งไว้ด้วยครับถ้าเกิดเรามีสินค้าตัวใหม่สินค้าตัวไหนที่เราจะมารีวิว เราจะอัปเดตลงในช่องนะครับขอบพระคุณมากครับที่รับชม